สวัสดีนะคะ
ทุกคน โอ้ยวันนี้เช้ามาก
เป็นยังไงได้นอนไหมพี่แม็ก
ได้งีบไปแป๊บหนึ่งพอกลับบ้านไปก็แบบไปเตรียมเสื้อผ้าไปเกียร์ตัวเอง แล้วก็ตื่นมาแต่งหน้าทำผม
อ๋อ เออ
เตรียมพร้อมวันนี้นะครับ เจอกันนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ที่ร้านเสรีไทยนะครับนี่
เสรีการไฟฟ้า
วันนี้เราขึ้นเวที 11 โมงนะ 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ
11:30
11โมงครึ่งเหรอโอเค 11 โมงครึ่ง
ถึง 13:30นะฮะ
โอเคเป็นต้นไปนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับหรืออยู่หนองบัวลำภูนะครับ ก็ไปให้กำลังใจพวกเราได้โตเกียวมิวสิกวันนี้ไปกันเยอะมากๆนะครับทั้งทีมงานศิลปินนักร้องแดนเซอร์ไปกันแบบทุกคนมื้อนี้มีพิเศษไปบอน้องสกายก็ไปบ้างมื้อนี้วันนี้สกายเห็น
น้องยูรีหรือเปล่า
วันนี้เอ้ยมื้อนี้เห็นสกายกับยูรีเราไป
ใช่ไหม
นะครับ วันนี้มีสกายกับยูรีไปด้วยนะครับ ทุกคนก็มาเจอกันได้นะครับ เดี๋ยวให้พาไปเบิงทางทีมงาน
โอเค
ศิลปินรถตู้โอเคครับ
นี่ นี่อันนี้ก็มาแล้วนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้านะฮะ
เช้าอันสดใสหรือเปล่า
เช้าสุดๆเช้าสุดๆเช้าปุดปุด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมตอนนี้ว่าในขึ้นรถจากคนมาลิมอนลิมอนหน่อย
เอ้ยจากอีหยัง
สวัสดีครับผมอยู่กับกล้องมาอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังสีเดินทางเตรียมโตนะครับผม ตื่นตั้งแต่
ไม่ใช่ไหนตื่นหรือว่าพอได้นอน
ตี 5วันนอน
<laughs>
วันนอนครับผมเพราะว่า
เพราะว่า เนื่องจากนัดแต่งหน้า 6 โมงเช้าพี่
ตะวันตื่นตี 3
นาแต่งหน้า6
น้อง
โมงเช้านะครับผมกลับมาตั้งแต่ก็ตี 4แล้วนะครับผมเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ตี 5 6 โมงพอดีมาแต่งหน้าครับ
อีหลี
นะครับแมน
สร้างกับท่านได้นอนอยู่เด้อพี่น้อง
สั่งนอนกลนกล้ากลางนะครับห้องข้างๆว้า
เอ๊ตาโลก
น้องแสตมนะครับผมเปิด
อันนี้ว่าท่านได้
คือเราปึงนี่เหรอ
ลงคอลงผิวเด้อพี่น้อง
เมื่อนี่ตื่น เมื่อนี่ตื่นเสาคักพี่น้องอู้ยตื่นเสาแห้งสร้างกันนัดตาเสาค่ะกับลูกขึ้นมาแต่งคนแรกเลยพี่น้อง
เพื่ออะไร ลูกมาแต่งคนแรก
คนแรกหางแถวค่ะ
ตอนสุดท้ายแล้วนะ
ก็คือ8 โมงมันก็ตื่น งงมาก
มันอยากนอนเนาะ
อันนี้อย่างนะตุ๊จีนบ่
สินเจ้า
บัวบัวบัว
ซินเจ้าอย่างซินเจียยู่อีซินนี้ห้วยชาย
ซีเซียยุอีซึกระจาย
สินอันนั้นไหมที่เขาบอกพี่ใน
สิ้นยังล่ะ
TikTok
สิ้นเดีย
เอ้ย
ที่เขาบอกพี่ ซิงเจียยู่อี
ที่นี่หัวชายนี่เราก็จะเดินทางแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นนักร้องพิเศษเด้อพี่น้องเด้อที่ นักร้องรับเชิญที่สิได้ไปนำนี่
ผมตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนิดๆนะครับผม 10 โมงนิดๆนะครับผมกำลังเข้าที่พัก มองพักก็อยู่หลังห้างนะครับผมที่พักที่ หนองบัวนะครับผมหนองบัวลำภูพี่น้อง เอาไม่ไปเขาก่อน
ไปกันครับทีมงานนะครับถึงแล้วที่หนองบัวลำภู เออ เห็นแต่กดมันสิ น้องลีโอ กล้องคนจูบปวงกัน แล้วก็พี่น้ำพี่อาร์มนะครับผม
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ไอ้เบื้องไหนกันเลย แต่เอ๊ะ นอนน้อยเลยง่วงนะครับทุกคน ตื่นเสาร์พี่น้อง นอนดึกตื่นเช้านะน้องลีโอ
พี่อาร์มชิมโม่กัน
รับน้ำรถพี่น้อง ร้านนี้ก็เพื่อน อย่าลืมนะครับอะไรไกลกับให้กำลังใจครับผมที่งานโตเกียวมิวสิคเด้อ จุ๊บจุ๊บยังนอนน้อยอยู่ เอ้ยขี่ข้ามดิพี่น้อง แต่ก็ต้องเฮ็ดเพื่อหลายยิ่ง อหย่าง บรรยากาศครับ
เดี๋ยวมาเด้อข้างหลังเดี๋ยวออกกันเด้อคุณแม่เด้อ เอาขาหก
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น อายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นผู้ชายน้องก็เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านมีสิ่งน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้างก็ยังแนวหา บ่พอเจ็บใจเทเดจนว่ายังเสนับตะแกนจะรอปากบ่อยากเห็นมันมาพออายมารอให้น้อ
วันนี้ต้องขอบคุณเสรีการไฟฟ้าอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะคะ
งอยู่นะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอ่ะอะเด้งดึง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  ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้ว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 ใจเลยอย่าแปวให้บอสเศร้าแต่เราเขามาคู่น้องอยู่ดูอยู่ข้างนี้ดิตกตะลึงน้องมายืนคือสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
เดี๋ยวออกงานเด้ออีเมียเด้อ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น นายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนั้นเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านมีสิ่งน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจเธอเด็จนไปยังเสียหนักแค่จะรอปากคออยากเห็นมันมาพอ อายมารอไผนอ อยู่นั่นเด้อ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณค่ะลูก
กันอยู่ข้างสไลเดอร์ กันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้ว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 ใจเลยอยากแอวให้บ่เศร้าจะเราขอมาเป็นคู่น้องจะดูอยู่ข้างนี้ดึงตกตะลึงน้องมาอย่าเกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
มากันต่อนะครับช่วงนี้ยาวอย่างเดียวนะอีแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮง
เดินสนองเดินหน้าได้ น้องนะ เดินจากฟากฟ้า กับไป ทางอีสาน คิดฮอดตาวัดแม่นายอยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสิหนาน้ำตา ยามเมื่อไรฟ้า ออกวันละอยู่ถึงมวล แนวบททำย่อยแรงค่อยๆยามเมื่อแรง น้องทำเองคือหนุ่มหัวใจสับสน หากอ่อนลา อายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนพยายามมองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่เฮ้ยเฮ้ยบ่อยากจากไปนี้ น้องนี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสาวาย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งมังแต่ฟ้าที่ฟ้าเก่าเรียงให้ น้ำตาไหล ส่วนหัวใจคงอยู่กับนาง ยานแต่เศร้า ยานยานยานแต่เช้า ดันแม่นไฟ ลายตา อายเอิ้นสั่งนางมาคำฝ่าอย่าลืมอายเด้อ ขอบพระคุณทางด้านเวทีด้วยนะครับผมขอบพระคุณนะครับผม เสนีการมาไฟด้วยนะครับผม ขอบพระคุณ FC โตเกียวด้วยนะครับ อายคิดฮอดเจ้าเกิดนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไปนี้ น้องนี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ ทำงานจ้าง สู่ขอสบาย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวมา นั่งเมืองแต่ฟ้าที่ฟ้าเก่าเรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจ อยู่กับนาง ยานแต่เช้า ยานยานยานแต่เช้า ยานแต่เช้า ยานยานยานแต่เช้า ยานแต่เช้า ยานยานยานแต่เช้าที่นั่นแม่นฟ้า แม่นตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะ
ส่งท้ายกับผมแล้วทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อนี้ ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพ่อแม่พี่น้องหนองบัวลำภูแล้วกันครับผมพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกเวลาหมดแล้วนี่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ